สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเขียนโค้ดเว็บสำหรับ generate QR code สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสร้าง QR code ไว้ใช้เองหรือทำเว็บเพื่อให้คนอื่นสามารถมาสร้าง QR code ผ่านเว็บเราได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาลองสร้าง QR code ให้ดูนะครับโดยภาษาที่ใช้วันนี้จะมี HTML CSS และ Java Script ไปดูกันเลยนะครับว่าจะต้องเปี่ยนโค้ดกันยังไง h t m l 5ไปเต,ต้นเป็น q r Code Generator บีฟอนฟามิลี่แคนเซอร์แบ็กกราวนด์คิงคองทีทีทีจินดิสเพย์เพลตเซนต์ไฟคอนเทนต์เซนเตอร์ อะไรไอเทมเซนเตอร์ไหท์หนึ่งร้อย vh มาร์จินศูนย์บ็อกซ์สกราวด์สีขาวเอฟเอฟแพดดิ้งสามสิบพิกซั ปอดเดอร์ d i ดีเอชยี่สิบ okay, พ uh, ิกเซลบ็อกซ์ชโดศูนย์สิบพิเซย่สิเอเคเออแส R G B A ศ 0 0นย์ศูนย์อง t e x t l i n center max-width 400px width หึ่งร้ซ H1 color สีดำ #22 margin bottom ยี่สิ p i x e l input type ากับ text padding p a d d i ิพิกซันวิดสา0ร้อพิกซันบอร์เดอร์วีดีเอสบอร์เดอร์หพิกซันสอลิด ฉา C Border Radius แปดพิกเซน Font Size 16บหกพิกซน Margin Bottom สิบห้าพิกเซน Box Shadow 0 1นย์หนึ่งพิกสามน R G B ศูนยูนยูนจุดหนึ่งวัตตันพัดดิ้งยี่สิบไม่สิบพิกซัน 10พิกซัน20พิกซลันมาร์จิ้น5พิกซลันแบ็กกราวน์คัลเลอร์4 CAF 50คัลเลอร์ #AFF Border Non border-radius แปด p i x e l font-size 16 p i x e l cursor pointer transition background-color 0.3 s e c n d ease box shadow ศูนย์สองพิกซลห้าพิกซ์ RGBA ศูนย์ศูนยูนยูนจุดหนึ่งั t t e n Over background color สี่ห้า #a0c0 #qr code display นอนมาร์จินยี่สิบพิกเซลตศูนย์แบ็กกราวด์ชัดเอฟวอเตอร์วีดีเอชสิบสอิกเซลบ็อกซ์ชาร์โด้นย์สี่พิกสิบสองพิก g b เซลอจีบ 0 0 4กด1 digiv class box test <coughs> 1 <coughs> <coughs> QR code generator input type text ID เพลย์โฮเดอร์อินพุตเท็กซ์หรือวิวอิล์ดพัทชั่นอันคลิกแกนเนอเรท Generate QR code. Create QR code. Turn on click. ดาว์โหลดคูเออร์ค้ดเซฟพีเอ็นจีอดี QR code script S R script let QR ฟังก์ชัน generate QR code concept text ถ้ากั document ตัด get element by ID text value จุด trim คิวอาร์โค้ด D I V ตัด document ตัด element ไป ID คิวอาร์โค้ดคิวอาร์โค้ด D I V ดอท inner HTML Talk up. If text alert input text for URL. r ีเทิร QR Code D I V ตัดสไตล์ตัดดิสเพลทเท่ากับบล็อก QR เท่ากับิว QR Code มา o คด div ทุกน้ำ text text ชิปน้ำ w i t h สองร้อยลูกน้ำ color dark แท็ก000000ลูกน so so ้ำคอลเลอร์ไลท์แท็ก ฟังก์ชันดาวน์โหลดสวนโค้ดคอนสิปเอ็นจีอิมเมจเท่ากับด็อกิมอเมนต์ตัดจุดอินเมจไปไอดี คอมพิวเต select all QR code IMG net concept n v n s canvas เท่ากับด o c u m e ่ t ดจะเป็นไป ID f i l t e r selector c o m t e r selector er, scan QR code canvas canvas เล็ URL if image URL เท่ากับ image .get s r else if canvas you are เทากับ canvas to data I am emit Slash PNG Else Alert Please Please Create QR code Return Concept A A document. Get element ไปไม่ตัด create element a a จุด href ถ้ากับ url a ดาวน์โหลดเท่ากับ QR Code ด PNG A. จุดคลิก เสร็จแล้วลองเซฟกันดูลองใส่โอเคเดี๋ยวก่อนตัวมันต้องอยู่ตรงกลางแล้วก็สูง,ส,งสูงไปหน่อยโอเคไข สองร้อยแล้วก็ลิดลิดคอนเทนต์โอเคอีกรอบหนึ่งสองเซตโอเคได้แล้ว โอเคครับจบแล้วเพื่อนๆสาบวราลองเขียนตามและลองสร้างคิวอาโค้กันดูนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและกดติดตามเพื่อนๆจะได้ไม่พลาคดคลิปใหม่ๆของผมที่ผมอัปเดตนะครับ